อ่าชานชาลาสิบเอ็ดนะครับผม ขบวนรถชานเมืองนะฮะสามห้าห้ากรุงเทพสุพรรณบุรีนะครับผม ในเส้นทางสายสุพรรณบุรีขบวนนี้วิ่งขบวนเดียวนะครับ อ่าอย่าไปนั่งอย่าไปนั่งริมชานนะฮะ รถชานเมืองเนี่ยก็จะอ่าจอด แทบทุกสถานีเลยนะครับผม
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ เก้า กรุงเทพเชียงใหม่ที่กำหนดเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที ขบวนรถกำลังถอยเข้าเทียบในชานชาลาที่ สี่ ครับ ผู้โดยสารที่อยู่ชิดขอบชานชาลาที่ สี่ กรุณาถอยออกห่างจากเส้นสีขาวของชานชาลาครับ
อ่าสถานีต่อไปสามเสนบางซื่อนะครับผม